เฮ้ยเฮ้ยมันแหงก่อนจะกลาสสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองป้าจอยเด้อมือหน่อยงั้นเถอะูด้อหนาวด้วยช่ยจ้าช่วยจ้ากวางช่วยจ้าช่วยจ้าเหมื่อลงมาหาพ่ะย่ะนะลงมาหาไม่เจอไปละเมงว่ะไปจะอุ้มให้ดูอุ้มบ่จูว่าได้ขอดมันนบ่เหมือนถามตู้อเลยถามตู้เอาไปมานี่มันมีกระต่าย กล้สิแล้วแล้วบ่นักพักนกหัวใอยู่บมันใก็มเอามาหอยู่น่ะมาใตงเะมานะอืยินได้่จ้ะเอาก็ไล่เนี่ยต้มกินอยู่เป็นเนาะบ่ต้มมันพดกินน้ําออกคุมตาลไปกินอือเห็นบ่กินอยู่คู่มือเนาะร้านจะตมมนก็ตอืพชื่อบ่ใหอยู่เนะ phượng thằng ngoan, thằng hiệp ma vô hiệp minh nào hiệp minh minh hiệp minh hà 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 náo hà mà được hà mà. cho mà được hà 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 thấy hà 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 chạy vào hà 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 เออเออุจ้าธุจ้าุจาเออธุจ้าธุจ้าุจ้าุจ้าว่าุจ้าธุจ้าจอยใ่ยุ่งจ้าธุจไอยามดูอ่าาบุญเลยย่าาหาไม่จอยได้นี่ไม่เห็น่าไม่จอยอุ้มไม่เห็นว่าฮะุจามยุจ้าธุจ้ามันนะเดี๋ยวไปแลมันนะเดี๋ยวไปไม่จออะธุจ้ามันนะ

เออไปละอมมันแชบอุดบ่แชบอูดละบ่เหนาอุดบ่อืมตีดอเหนาอืมตีดอหนาอุดบ่หนาวบ่อืมหนาอืม้หนาเฮหนาวเฮงบ่ใชิได้ไปยี่บ่บุญถานอันนี้ขึ้นหนาวแท้หนาวขึ้นไปแล้วหนาวเลยหนาวไกล้ิไปแล้วว่าใกลแล้วบ่าพื้นบ้่ cứ mượn mùa hoa rỗng chămpae mhm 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 Nào đi mà nào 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 mhm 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 Nào mhm nào mhm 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 Ê mhm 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 Đại chèn phần này đã hết với bữa tối yên đã có bữa tối diệp với cả nem và nem và nem và nem mày hả nè Cái gì thì bảo con kỳ thi chắc ảnh vậy lạ Nem xem bảo đục bảo chân mũ áo bảo đục bảo Con kỳ thi chắc ảnh bảo Nem hẳn nem thì con kỳ thi ảnh bảo đục bảo Con này nói cả kỳ thi bảo đục bảo Chúng ta thường những mắt chắc Chúng ta làm mặc Phải lập phần phải lập ăn ưỡi mai cực Vậy lạ แม่กล้วยชุกน้ำหั่นก็มีเลยเออเออวันเหลกเด้วจัดกึ้งกึ้งกึ้งึ้งมันร้ากระตุ้มพ้กระตุ้มแล้วจัดหน่อะพาวกะหนเือแล้จัเนือคืนแล้วจัดใช่ปะใช่ถุจ้าจ้าบอรว่าถุจ้าเลยถุจ้าเลยบ่์ถจ้าเลยเออถุจ้าเรียนให้ลูกปูถุจ้าเรียนใ้ลูกปูนี่ชุแตะกลมใเ้ลูปูุจ้าบ่รว่าถุจ้าป ุจะาปลาดุมมั่งดจาเลย้จาเลยอล้ยมือหน่อยหน่อย้ยมือหนอยหน่อยจุจ่าเป็นแพ้มือหน่อยโอ้ดูบังฮัวัวมาแต่เช้าแช่นัวมาเช้าเอนัวมาเช้าแช่นไล่ไล่เริ่มัวน้ำสกินกล้วยนะกินได้อะไละ dính một bơ dính bơ uhm, con này nói có bơ chắc dính này con này nói bơ chắc nào bờ bờ chắc nào cứ tu thầu bơ không uhm. à nem mày chơi vô à mày chơi bài đây ngua đây này bài đây ngua đây ngua chín cuội tù đây ơi mày chín cuội chúc rồi, đấy ở dính chơi luôn mình tóc thấy <laughs> Đi. อืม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 เ้นออีกแล้วเอาอีกแล้วก็เดืนนี่กัเลยเอาอีกแล้วเดี๋มาเอานอนังเนาะรังมดึงเหีเอาเดยแก่ตัวตืวนย่ยตัวเชื้อมันตัเชื่อมันอืมมันขอดมันเนาะจะไปตัดใหม่มาเดือนเดือดนะมาเลยตัดใหม่มาเลยอย่าไ

ม่ได้มหวาไปเด้งเงียบเดเรบ่าเราบ่อหลุดพาหลุดบ่พอเสีหลุดน้องนาะเ่พไปสต่หายว่าหลุดหายล้วบ่สลัดตีบ่ออ้ยบอกเจ้าบ่สลัดตีนะตีบ่ตีสลัดบ่บอกยิ่งหล่าบ่สลัดตีบ่มึงนี่ผมเคยอะไรจีดอกแกไอ้นึงอยู่ดอกหายสลาดตีบ่หตุจูบู่จูดูอยู่เหตดได้ถูกแบบนี้ ขี้ไล่ที่ขี้ไล่ได้แบบนี้นะขี้ล่เอ๊เอวไม่ถูกะลาีเด้อชลาวาเออไม่ตู้นี่บัวมาบุบชเลาเล่ะไอตู้ไกวาดมนจักเมนฉลาเรไอ้จักนฉลาไง่กินหอไอตู้บ่ลายาไงจ๊ตู้คือมวมาอะไร่ิละะลาไงเนี่ยะง่เนใคร่่กินพได้ได้ไข่กินทำเบิุประชนเย็น มันได้กินยานั in in ่นแล้วม like like ันบวดยาเลยเนาะดีอยู่ปวดทิพยบปดเลยยาหามือนึ่งกินหามิดกินหามือเช้าเลยตลอดเช้าเลยนังแล้วตึ้ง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 ตึงตึ้งตึงตึ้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  อานา no? ั้นโดห่งสี่พันแปดโม่เกือบพันหนึ่งะนะเนาะจริงจริงจงจิงจริจริงจากโลอะไรนะโอ้จ้าจริงจริงวันชาวบ้านไทยหาจบกันเ็ดเชนอือเก็เชนพูดได้นางเลยอันนี้่ไาน่ไมเจรจริงทจริงจอิงทจริงรจุจจ เนื้อนีายขอดมเมื่นนอนี่้ะันเืนล่นตามลางนวดเลายืดู้เอนเจียแ่ท่กเทืยา่อว่าสื่อกัใหทียมางลงอ่าก็มือบค้าเ้าก็ทั้งสอกจะกป๋าแม่หันาหนังเนาะ ไม่ละเห้ยด้แค่ดูก yeah, ิด bueno ีโองีิเด็กๆดูนสามพันหนึ่งสามพันดูละพันยืดายตะกี่ดูปัญหาดูปัญหากับวากิ่งตัวอีทิตัวอีทิคิตึ้ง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 ตึ้

Thấy vậy, thấy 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 thấy, mình mượn hay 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 mình mượn hay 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 con hay cả áo hay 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 quay hay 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 quay hay quay nói hay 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 quay nói ยานมันขึงล่ามก็บอกอ่ะอยาเงินอยากค้เี้ยอนอยากเงินอยางข้าเลยอยากเงินอยาก้้อย่างงันแมวอย่างงั้นแมวมาแม่เด้อมแม่เ้อแต่สนามแต่นาหน่อยนาหน่อยไปทำแมวเ้อไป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 ทำแมวไปแมวไปดี่เนาะฮะ

เดียวคน้ั่นกันมจูนั่นตั้งแต่มือมีจูมาเลยเนาะเดียวเนาะนันเนันอไรเอาล้วคุจายกันไนี่เหรเฮ้ยเฮ้ยห็หมันบดบเจ้าให้บดบเจ้าจะได้เหรอมาือเดี๋ยวนี้หนาว่ะหนาวเนาะอะเ็ตอนตอนเที่ยงใครนะใคตูคหัว nghe tiếng con thán người được mấy, bốc được đúng, vậy đã, bốc, Ừ ừm, được hmm. mấy? Nào, nào thấy được bộ Mình là mình chỉ đang này, quả nào đây cô. Đây thú cào hiểm. Ừ, ừm, ừm, Mẹ đi trả lại con này chỉ <laughs> sửa

tôi có một hai chân nhà may hát sư hai nữa hai bát hai mát hai bát hai mát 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 và công lai Did ạ cut? Did they cut? chết they cut? Did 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 làm cut? Did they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  nó Did they cut? Did they cut? Did they cut? Did <cười> <cười> làm tới lấy làm tôi lấy hưng anh luôn hưng anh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 ซะแล่ก để เนาะ lại แซ่ล่กนั้นเนาะอื้อตุ๊ตาตุ๊ได้อีหล่านั้นเนาะอะติอะเฮ็ดตุ๊อู้บ่ตุ๊อู้บ่ส่ำซามาหล่า nó มันนบดนะมันบดมันบดบันมั่นบังมันก็ตู้ติดโอ้ฉันทำไม่ไม่ถูกเหตุเอ้าสะะพันคุนาแกงงปุนาปันปันกลได้ปะพร้อมทันเอาไปสี้หามือเข้เอาไปได้ไปดิ่บุญได้หนึ่งชาติทำไ้จานมาเตียวเลยคนอีกมือหนึ่งก็ได้เาแล้วฉันจะโสงเลยมันหกเลย

เออนำมาปลุกน้องคือยังนอนจังเลยตื่นมึงตื่นเถอะตื่นๆพ่อสิมาบ่ว่าจะมีอ้าวเข้าท้องก็มาบ่คืนเนาะว่านะคืนคืนยังบ่นอนบ่ล่ะเจ้าว่านาบ่สิพี่ดิมื้อนอนคือกระดกคือกระดกคือบ่รักอือคือกระคือกระคือกระคือบ่รักบ่อือใส่บ่หานะตื่นแล้วบ่พ่อใส่บ่มุ่นน่ะอือเอิดไปเอิดพุ่นไปยังบ่ตื่นไปพุ่นไป

โอเคาเดียวแม่กัจมูกคีเพียงสนีก่อนเดี๋ยวดินกับลูกสาวก็มีตู้ก่อนมีตู้วลลินนะมีวัลลินนะได้พอดีมาร้านน้อยได้พอดีนะขอบคุณขอบคุณป้าลุกเหลายเด้อที่ข yeah, no ่าวารลัมชมที one, ่ปาจอยั on ็จะต้นจมูนอกประมาณน่้นอกเลยขอบคโฆษณาของเพองวัขอบคุณขอบคุณนะได้เด้อเได้แก้วจะมา้บายดีไม้าแตดูล